เป็นมือถือที่จอใหญ่นะครับผม touch ลื่นกล้องสวยฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมกับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มเกินคุ้มเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับมือถือนะครับผมจากทางค่าย Xiaomi นั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะฮะผมของตระกูล Redmi นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมกับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มเกินคุ้มเลยครับเพื่อนๆกับนี่เลยนะครับเจ้า Xiaomi Redmi 10 นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นมือถือที่จอใหญ่นะครับผมทัชลื่นกล้องสวยฮะเพราะว่าตัวนี้นะครับก็ได้พัฒนามาจากรุ่นก่อนนะครับผมเยอะมากนะครับเขาได้จัดเต็มให้กับรุ่นนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสเปคเป็นยังไงนะครับผมเขาให้อะไรกับเรามาในกล่องบ้างนะครับจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนนะครับผมราคาเท่าไหร่ไปดูกันเลยฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันก่อนว่าภายในกล่องนะครับเขาให้อะไรกับเรามาบ้างนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับผม fast charge นะครับหรือว่าอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับผม 22.5 วัตต์นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมรองรับนะครับชาร์จเร็วนะครับอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับผม 5,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นสายชาร์จนะครับจะเป็น Type C เนาะแล้วก็ภายในกล่องนี้นะครับเขาก็จะมีให้เป็นเข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือการใช้งานเป็นเคสใสครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มานะครับไม่ให้ไม่ได้นะครับนั่นคือตัวเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาดูการออกแบบดีไซน์กันก่อนนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับผมจะมีการตัดขอบนะครับผมมนๆนะครับผมโค้งๆให้นะครับผมด้านข้างอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ตัวกล้องตรงนี้นะครับผมจะมีเป็นนูนๆออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นะฮะ แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับผมวัสดุนะครับผมเป็นพลาสติกนะครับผมแต่มีการทำสีนะครับผมเหมือนพวกอลูมิเนียมเลยนะครับ เหมือนโลหะเลยนะครับผมมีการเรืองแสงวิบวับวิบวับนะครับซึ่งนะครับผมสีที่เขาทำนะครับผมถูกผลิตออกมาทั้งหมด3สีนั่นเองนะครับจะมีเป็นสี Carbon Grey นะครับผมสี Paper White แล้วก็สี Sea Blue นั่นเองนะครับเพื่อนๆ มาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องกันก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับจะมีเป็นปุ่มเปิดเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power ครับเพื่อนๆนี่ปุ่มเปิดเสียงลดเสียง power ซึ่งปุ่ม power ตรงนี้นะครับนอกจากใช้เปิดเครื่องแล้วนะครับเขายังใช้เป็นปุ่มสแกนนิ้วอีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมรองรับการสแกนใบหน้าได้อีกด้วยนะครับมาดูที่ฝั่งนี้กันก่อนนะฮะฝั่งนี้นะครับเขาจะมีเป็นนี่เลยนะครับผมเป็นช่องใส่ถาดซิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้2ซิม 4G นะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับผมสูงสุดถึง 512 กิกนะครับเพื่อนๆมาดูด้านล่างกันก่อนนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นไมโครโฟนมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นลำโพง1ตัวนะครับอีก1ตัวนะครับผมจะอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับผมเป็น พอร์ตนะครับผม 3.5 มิลมาแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นลำโพง1ตัวแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็น ลำแสงนะครับผมอินฟราเรดเพื่อที่จะให้เราใช้ในการใช้เป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับซึ่งมือถือนะครับใช้แทนรีโมทได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นไมโครโฟนนะฮะพอมาพูดถึงนะครับผมการใช้มือถือเป็นรีโมทนะครับเขาได้ทำมาให้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับทางของ Xiaomi เนี่ยผลิตออกมานานแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับที่เขาทำมาให้เนาะมาดูที่หน้าจอกันต่อดีกว่านะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะครับผมขนาดหน้าจอนะครับผม ใหญ่นะครับผมถึง 6.5 นิ้วเลยทีเดียวนะครับผมความละเอียด Full HD Plus ครับเพื่อนๆ Refresh Rate หน้าจอนะครับผมอยู่ที่ 90 Hz ครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถจะปรับได้เนาะจะใช้เป็น 90 Hz หรือว่า 60 Hz นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเรา มาปรับเป็น 90 Hz และเกิดปรับกลับไป 60 Hz นะครับเราจะใช้ยากมากนะครับเราจะรู้สึกว่าเหมือนมือถือมันค้างๆนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะครับ 90 Hz เนี่ยลื่นมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นหน้าจอแบบเจาะรูนั่นเองนะครับนี่เนาะซึ่งที่เจาะรูนะครับเขาได้เก็บกล้องถ่ายรูปกล้องหน้าไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับเพื่อนๆส่วนกล้องหลังนะครับผมจะให้มาทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับนี่ฮะแข่งอย่างนี้ดีกว่าเห็นได้ชัดนะนี่ฮะให้มา 4 ตัวนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นแฟลชนะครับเพื่อนๆซึ่งเลนส์หลักนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับเพื่อนๆโอ้โหฟังไม่ผิดนะครับผม50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเลนส์ wide นะครับผมจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับเพื่อนๆแล้วก็เลนส์ macro นะครับผมถ่ายภาพระยะใกล้เนาะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเลนส์ depth นะครับผมในการคำนวณถ่ายภาพลึกตื้นนะครับผมจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ให้แฟลชมาด้วยเนาะบอกไปแล้วนะ นะครับเพื่อนแล้วก็นะครับผมมาดูสเปคนะครับผมคร่าวๆภายในตัวเครื่องกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผมจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับผมตัว RAM 4 ROM 64 กิกราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทครับเพื่อนๆส่วนตัว RAM 6 ROM 128 กิกราคาจะอยู่ที่ 5,999 บาทนั่นเองครับเพื่อนๆ CPU ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นนะครับผม MediaTek Helio นะครับผม 88G นะครับผมมาพร้อมกับ MIUI 12.5 นะครับผมเป็นบน Android 11 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Redmi Note 10 เครื่องนี้นะครับผมนอกจากสเปคนะครับผมที่เขาให้มาแล้วนะครับผมสิ่งที่เห็นเด่นๆได้ชัดเลยนั่นก็คือกล้องหลังที่เขาให้มานะครับความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซลนี่แหละนะครับผมถ้าผมไม่ไปถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆได้ดูเนี่ยถือว่าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมว่าเราไปดูดีกว่านะครับว่ากล้องหลังเนี่ยเขามีโหมดอะไรมาให้กับเราเล่นบ้างนะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับผมไปถ่ายรูปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ
นะครับเพื่อนๆเราก็มาดูกันนะครับผมใน โหมดกล้องหน้ากันก่อนนะครับผมสำหรับกล้องของ Redmi 10 นะครับซึ่งความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะฮะเขานะครับผมมีโหมดอะไรให้กับเราเล่นบ้างนะครับอันดับแรกเลยนั่นก็คือวิดีโอนะครับผมซึ่งโหมด Pro นะครับผมเราไม่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับกล้องหน้าถ้าสมมุติเรากดนะครับเขาก็จะปรับเป็นกล้องหลังทันทีเลยนะฮะนี่เนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกล้องหน้านะครับผม skin tone นะครับผมจะออกเหลืองๆบนฟ้าบ้างนะครับผมสลับกันไปสลับกันมาเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ดีๆนะครับผมหาจังหวะดีๆถ่ายนะครับภาพก็จะออกมาสวยนั่นเองนะฮะแล้วก็นะครับผมภาพถ่ายนะครับผมภาพถ่ายเนี่ย skin tone จะออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็นะครับผมสามารถที่จะใช้เป็นแฟลชได้นะครับด้านบนมี HDR ให้แล้วก็สามารถที่จะปรับนะครับผมสัดส่วนของรูปภาพได้นะครับผมการสั่งชัตเตอร์โดยการยกมือนะครับก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เนาะจุดตัด9ช่องหรือเส้นตารางนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับผมจะใช้ก็สามารถเปิดได้ไม่ใช้ก็สามารถปิดได้นั่นเองนะครับ กรอบภาพยนตร์ต่างๆ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับมันก็เหมือนกับฟิลเตอร์อะไรต่างๆ ที่เสริมให้กับเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นการจับเวลาได้นะครับผมสำหรับกล้องหน้าเนาะเผื่อคนไหนไปเที่ยวคนเดียวนะวางกล้องไว้นะจะถ่ายอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะครับผมมาดูกันนะครับผมในโหมดนี่ครับผม beauty นะครับฟุ้งฟริ้งก็คือ beauty นั่นแหละนะครับผมลองล้างออกดูนะปุ๊บ นี่ครับเพื่อนๆ reset นะฮะ ลองล้างปุ๊บเลยนะฮะไม่ใช้เลยนะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับผมจะเป็นฟิลเตอร์นะครับซึ่งฟิลเตอร์นะครับเขาทำให้กับเราเยอะมากนะนี่ โอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะ ใช้ไม่หมดนะผม ถือว่าทำมาได้ดีนะครับรอบนี้ทางด้านของ Redmi นะฮะ มาดูที่ภาพถ่ายบุคคลนะครับผมหรือว่าภาพ Portrait นั่นเองนะฮะ ซึ่งนะครับผมเขานะครับผมจะมีการทำละลายฉากหลังนะครับซึ่งละลายได้เนียนมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราลองถ่ายรูปดูนะครับดูการตัดขอบของเขานะฮะ1 2 3ปึ๊บ การตัดขอบนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ AI จะคำนวณนะครับ เฮ้ยคราวนี้เขาตัดขอบได้ดีว่ะทุกคน ดูนะครับผมการตัดขอบอะไรต่างๆเนียนกริบเลยครับแม้แต่บนหัวนะครับผมที่เป็นเส้นผมอะไรต่างๆผมไม่ได้หายนะครับทุกคน เฮ้ยถือว่าตัดได้ดีครับรอบนี้ตัดได้ดีนะครับแต่ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่การตัดขอบถือว่าตัดได้ดีเลยนะครับคราวนี้นะนี่ฮะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะแต่การตัดขอบคือถือว่าทำได้ดีมากนะครับรอบนี้เนาะ แล้วก็มาดูกันที่โหมดเพิ่มเติมนะครับโหมดเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีเป็นการถ่ายภาพกลางคืนนะครับผมภาพนะครับผมรูปภาพ 50M หรือว่า 50 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับผมวิดีโอสั้นนะครับเป็นพาโนรามานะครับผม slow motion นะครับ ภาพ เคลื่อนไหวเร็วนะครับคือพูดง่ายๆว่าตรงนี้ก็เหมือนกับภาพ time lapse นั่นแหละเนาะการเคลื่อนไหวเร็วนะครับผมการแก้ไขคือการตั้งค่าอะไรต่างๆนะเราก็สามารถจะมาปรับได้ตั้งค่าได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ slow motion โหมดเพิ่มเติมอะไรต่างๆก็อยู่หน้านี้หมดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับกล้องหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องหลังนะครับก็สามารถที่จะถ่ายเป็นนะครับผม ภาพโปรได้ครับซึ่งภาพโปรเนี่ยมันดีตรงที่ถ้าสมมติว่าใครมีพื้นฐานในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับผมในเรื่องของการตั้งค่ากล้องนะฮะก็สามารถจะมีลูกเล่นนะครับผมให้กับเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ skin tone นะครับผมกล้องหลังนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับสีก็ถือว่าความอิ่มสีอะไรต่างๆก็จัดว่าใช้ได้สวยเลยทีเดียวนะครับดูนะ คือถ้าสมมุติว่าแสงดีๆนะครับตัวนี้ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากนะฮะ เฮ้ยโอเคนะครับผมคราวนี้ Redmi ทำได้ดีนะฮะ งานวิดีโอกันต่อนะครับเพื่อนๆงานวิดีโอนะครับผมการกันอะไรต่างๆนะครับลองดูนะฮะ การกันสั่นนะครับว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยถือว่านิ่งอยู่นะครับ นิ่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเทียบกับเรทราคานี้นะครับ ถือว่าคราวนี้เขา Redmi เขาจัดมาให้ถือว่าโอเคเลยนะฮะมาดูกันนะครับว่าวิดีโอที่ได้จะเป็นยังไงนะเพื่อนๆปึ๊บ ในต่างๆนะครับลองดูนะฮะ การกันสั่นนะครับว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยถือว่านิ่งอยู่นะครับ เฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับคราวนี้นะครับผมงานวิดีโอมาดูกันที่โหมดการถ่ายรูปกันต่อนะครับเพื่อนๆการถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีเลนส์ให้เราใช้นะครับตรงนี้จะเป็นเลนส์วายนะเพื่อนๆโอ้โหเลนส์วายโอ้ฟ้านะครับเมื่อฟ้าออกมาเมื่อมีแสงแดดนะครับผมภาพก็จะออกมาได้สวยมากนะฮะลองซูมดูนะครับปุ๊บเฮ้ยซูมได้ไกลถึงนู่นเลยนะนู่นฮะ โอ้โห นะถือว่าถ่ายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนภาพบุคคลนะครับผมก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังละลายนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาดูที่โหมดเพิ่มเติมนะครับผม ลองถ่ายเป็นโหมด 50M นี่ดูนะฮะ Ultra Wide ถูกเปิดนะครับผมลองดูนะฮะ skin tone อะไรต่างๆนะครับถือว่าสวยเนาะ ปึ๊บ การเก็บรายละเอียดนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะฮะ อุ้ย สวยนะครับทุกคน detail ต่างๆนะครับผมก็ถือว่าเก็บได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็มีโหมดให้เราปรับให้เราเล่นนะครับผมเยอะมากนะครับสำหรับเจ้า นะครับผม Redmi 10 รุ่นนี้นะฮะถือว่าพัฒนามาจากรุ่นก่อนเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็งานวิดีโอกล้อง หน้านะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ เดินไปเดินมานะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้เน้นนะครับผมที่ใบหน้าของผมสักเท่าไหร่เนาะ จะเป็นการเก็บรายละเอียดรอบๆนะฮะนี่นะฮะวิวอะไรต่างๆนะครับก็เก็บได้ดีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องนะครับของเจ้า Redmi 10 นะครับผมก็ ถือว่า Redmi นะครับผมพัฒนามาเยอะจากรุ่นก่อนๆนะครับผม
นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Redmi 10 เครื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าราคา 4,999 บาทนะครับผมซื้อไว้ใช้เองซื้อให้ลูกนะครับให้พ่อให้แม่ใช้นะครับผมว่าคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับผมสำหรับผมเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับสามารถซื้อได้ที่ J9 ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ